หลวงพ่อมาแล้ว อะไรลูก ไป หลวงพ่อมาแล้วลูก จี เออหลวงพ่อมาแล้วลูกเดี๋ยวรอรับพรกันเออไม่รู้แล้วลูกไม่รู้แล้วมาให้แม่หอมก่อน ไอ้ตูดหมา ไอ้ลูกเช้าอ้อนเดี๋ยวรอรับพรกันลูกไป นั่งตรงไอ้นี่ก็ได้ลูก นี่ออกมาด้วยนี่ลูกสาว สาวเขาจีดีๆลูกเดี๋ยวรอรับพรกันนะลูก จีดูดีลูกมา มาเลยเลยไปเลยค่ะเดี๋ยวรอหลวงพ่อมาแล้วนู่น หลวงพ่อมาแล้วลูก นู่นพี่มอมกับพี่ปุยเดินมาด้วยนู่นพี่มอมพี่ปุย เนี่ยพี่ปุยพี่ปุยพี่มอม พี่ปุยกับพี่มอม
อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง
ไป จีเข้าบ้าน ไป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 เร็ว ไปลูกเร็ว ไปเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเตรียมตัวไปส่งพี่น้องเตยอีก ไป ใส่บาตรเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไป สวดบทกันก่อนเออนั่นเนี่ยหลวงพ่อกลับวัดแล้วลูกหลวงพ่อกลับวัดแล้ว จี เออหลวงพ่อเดินกลับวัดแล้วดูไป แม่รู้แล้วลูกจีเอ้ยลูกโอ้ยจี ไปเข้าบัดเข้าบัด เข้าบ้าน เร็วๆเลยแต้ม หลวงพ่อท่านเดินกลับวัดแล้วโน่นรับ ให้พรอีกบ้านหนึ่ง ไปเร็วๆเข้าเลย ไปไหน
ไปตลาด
ไปตลาด ไป เปลือกเข้าบ้าน ตาเข้าบ้านเร็วๆเลย เร็วๆ แต้ม นี่มีไก่ โน่นเป็ด อันนี้เป็ดไทยนะคะ เป็ดไทย ไป ลูกเป็ด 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 ปูน ข้าวปูน อ้อน มาปูนมา อ่ะหนูก็ขึ้นมาสิเร็วๆ มา ปูนเร็ว เตรียมตัวจะขึ้นบ้าน แหม มาแล้ว มาแล้ว ขึ้นเก่งด้วยนะ เขาจีเร็วจี ต้องเรียกเขา จีมาเร็วๆ จี สาวอ้อน เขาจี เขาตังมาเร็ว ตังเร็ว มาตังมาเร็ว ตัง ตัง มาลูกมาขึ้นมาเร็วๆ มาเร็วๆเลย